สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ Object Snap ที่ชื่อว่า Center นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กด โอ เอส นะครับ เข้าไปปิดก่อนเลย ปิด Snap Endpoint นะครับ ตอนนี้จะไม่เหลืออะไรเลย ไม่เลือกเลยนะครับ แล้วเรามาเลือก Snap Center นะครับ Object Snap ตัวนี้นะครับ จะเข้าไปตรวจจับจุด Center หรือจุดศูนย์กลาง เรามาดูว่าเราจะเห็นจุดศูนย์กลางของอะไรบ้างนะครับ เอาละครับ ผมจะจำลองด้วยการใช้คำสั่ง line นะครับ L Enter นะครับ แล้วลองลองเลื่อนไปชี้ที่ส่วนโค้งวงกลมครับ arc ตัวนี้ ส่วนโค้งวงกลมก็มี center เห็นไหมฮะ มีตัวชี้จุด snap center นะสีเขียวๆขึ้นมา แล้วมีป้ายชื่อว่า center นะครับ ผมลองเลื่อนไปดูสี่เหลี่ยมบ้างครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ไม่มีครับ เป็น center ไม่มีนะครับ ลองไปดูที่วงกลมบ้างครับ ถ้าเราใช้ snap ที่ชื่อว่า center นะครับ โปรแกรมก็จะไปตรวจจับจุดศูนย์กลางมาให้ ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมมีนะครับ จุดศูนย์กลางของส่วนโค้งมี นี่คือส่วนโค้งวงกลมนะครับ ต่อไปผมจะลองไปดูวงรีบ้างครับ จุดศูนย์กลางของวงรีมีหรือไม่ ลองชี้ดู นี่ครับ จุดศูนย์กลางของวงรีมีนะครับ นี่นะครับ มีจุดศูนย์กลางวงรีนะครับ ลองดูจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งวงรีครับ จุดศูนย์กลางของส่วนโค้งวงรีก็มี เห็นไหมฮะ เราไปชี้จุดอื่นจะไม่เกิดอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ผมบังคับให้ใช้เฉพาะ center เท่านั้น เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจว่า Auto Snap Center จะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็คือว่า Object Snap ที่ขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ จะขึ้นมาได้อย่างไร ลองไปดูรูปสุดท้ายครับ เป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ไปดู ไม่มี Snap นะครับ ไม่มี Object Snap ขึ้นมาเลย ก็แสดงว่ารูปเหลี่ยมไม่มี Center นะครับ นี่คือ Object Snap ที่ชื่อว่า Center ซึ่งเราเปิดอัตโนมัติขึ้นมาแล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับ เราไปดู Object Snap แบบอื่นๆต่อนะครับ